กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเรา O0 Channel อีกแล้ว วันนี้อยู่กับคลิปรีวิว GC เอ้ยไม่ใช่รีวิวดิ ต้องสปอย SkillG-CP13 นะครับ มาถึงกันเรามาเดินเอ้ยเดินทางกันมาถึง clan สุดท้ายแล้วนะครับ เอาไว้ท้ายกันเลยทีเดียวก็คือทาจิคาเซนะครับ อ่ะเรามาดูกันที่เกรด4ทาจิคาเซที่ออกกันในชุด GCP 13 นะครับ ใบนี้ text auto Vanguard ขย้ำแหลก แล้วก็ auto Vanguard 1 counter blast เลือกการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับมันนะครับ ใน G Zone หงายการ์ดใบนั้น เมื่อ unit นี้เปลี่ยนสภาพเป็นขย้ำแหลกครับ คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายครับจั่วหนึ่งใบเลือกการ์ดไม่เกิน2ใบจาก circle ใดก็ได้ที่ไม่ใช่ vanguard ครับ ต่อจำนวนการ์ดที่หงายหน้าใน G Zone ทุกๆ2ใบนำการ์ดทั้งหมดที่อยู่บน circle เหล่านั้น ลงช่อง drop zone ถ้าจำนวนการ์ดของคุณที่ถูกส่งลง drop zone ด้วยความสามารถนี้เป็น3ใบหรือมากกว่าครับ unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวกหมื่นบวก drive บวกคินะครับ เรียกว่าเป็นการ์ดที่แอดหินมันรอคอยนะครับใบนี้เอาไว้กินพวกล็อกนั่นเอง โอเค มาดูกันที่ไม่มีเกียรติสีแล้วแต่มันมีเคเลเมนต์ใบหนึ่งที่ออกในบล็อกนี้ แต่ผมเอามาไว้กับทาจิคาเซนะครับ เทคบอกว่า auto เลือกทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบ เมื่อมันเข้าสู่ช่อง guardian ในการต่อสู้ที่ vanguard ของคุณถูก van เอ้ยในการต่อสู้ที่ vanguard ของคู่แข่งโจมตีนะครับ คุณสามารถจ่าย cost รับ5จ่ายครับ unit นี้ได้รับ shield 5,000 จนจบการต่อสู้ตามจำนวนการ์ดมือคุณทุก2ใบ โอเค เรามาดูกันที่ใบต่อไปเป็นเกรด2สายไกอานะครับ text ครับ auto vanguard rear guard ขย้ำแหลก call rear guard ถ้า vanguard คุณมีคำว่าไกอาในชื่อการ์ด unit นี้ได้รับโจมตีบวก 2,000 เทคล่างครับ auto G 1ทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบ เมื่อ unit นี้อยู่ในสภาพขย้ำแหลกถูก retire จากช่อง rear guard ด้วย cost หรือความสามารถของ vanguard ที่มีความสามารถขย้ำแหลกครับ สามารถจ่าย cost 5จ่ายครับ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard และ unit นี้ได้รับโจมตีบวก 5,000 จนจบ turn นะครับใบนี้ค่อนข้างจะเก่งมากเดียโบแคนนอนนั่นเองชื่อโคตรเท่ครับ แล้วก็มากันที่มังกรขึ้นแสงคาสโมคาโมคุสนะครับ จริงๆมันต้องคอสโมดิ <laughs> ถึงจะเท่ โอเค ช่างเรื่องชื่อมันไปนะครับ โอเค text ครับ auto ครับเมื่อมันเข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard แสดงการ์ดบนมือหนึ่งใบเออแสดงการ์ดไม่เกินหนึ่งใบบนมือคุณนะครับ ถ้าทางการ์ดที่แสดงหรือและ vanguard ของคุณไม่มีคำว่าไกอานะครับ ในชื่อการ์ด unit นี้ได้รับไอ unit นี้พลังโจมตีลบ5,000จนจบ turn นะครับ แล้วก็ text ล่างครับ call rear guard ถ้า vanguard คุณเป็นเกียรติสีที่มีคำว่าไกอา unit นี้ได้รับโจมตี 3,000 ตามจำนวนการ์ดที่มีความสามารถขย้ำแหลกใน G Zone ของคุณใบนี้ก็แล้วแต่คนจะใส่หรือจะใส่เป็นไดโนเสาร์พลังยืน11,000ใบเดิมก็ได้นะครับใบนั้นบอกว่า ถ้ามันไม่มีไกอาเหมือนมันจะตีไม่ได้หรือพลังลบอะไรสักอย่างแหละจำไม่ได้เดี๋ยวให้แอดหินมันมาคอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่ามันตีไม่ได้หรือพลังลดนะครับ โอเค และใบต่อไปก็ Twin Strike ไม่มีอะไรมาก Twin Strike เหมือนเดิม Twin Strike รีมา เรามาจบกันที่ Heal Trigger ใบใหม่ของ clan ทาจิคาเซนะครับ เทครับ auto bind การ์ดใบนี้สภาพหงายหน้า เลือก heal trigger ใบอื่นจาก drop zone คุณหนึ่งใบ bind การ์ดใบนั้นสภาพหงายหน้า เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือเพื่อเป็นค่า cost ของ G Guardian คุณสามารถจ่าย cost ครับ5จ่ายครับเลือกหงาย dam หรือเลือก soul charge ได้หนึ่งใบโอเคสำหรับการรีวิวชุด GCP 13 ก็หมดลงไปแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะซื้อมาเปิดหรือเปล่า เพราะว่า BT มันออกกลางเดือนไง ผมคิดว่าถ้าซื้อ CP 13 มาเปิด มันก็มีคนแชร์อยู่แหละ น่าจะเปิดสักบล็อกหนึ่ง แต่กลัวมันออกเป็นของ พวก Aqua Force เยอะก็เลยแบบคนเล่นมันก็มีแค่แอดบอมเฉยๆ ผมอาจจะต้องเก็บ3 3ถึง3สิ เพราะมัน ไม่มีใครแชร์เนาะ เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะเปิดหรือเปล่า แต่ใจก็อยากเปิดแหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องหาของเล่นใหม่มาเล่น โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วก็ subscribe ไว้ด้วยนะครับ โอเค ผมจะได้ไปตอบทุกคนเลย สำหรับคลิปวันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ